สวัสดีครับ กลับมาพบกับอาสาพาตะลุยอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพามาชิมร้าน SAITAMA YAKINIKU ครับ การที่จะมาทานอาหารที่ร้านนี้ควรทำการโทรจองล่วงหน้าก่อนนะ แต่ผมไม่ทราบครับ ผม walk in เข้ามาก็เลยต้องมานั่งรอคิวอยู่ข้างนอกเล่นกับแมวไปพลางๆนี่แหละครับ สุดท้ายผมก็นั่งรอไปประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับถึงจะได้คิว แต่ก็โอเคครับ ผมเลือกสั่งในบุฟเฟ่ต์เซ็ต599 บาทนะครับผม และราคานี้นะครับสามารถสั่งอาหารได้ประมาณ 3 หน้าเมนูที่ผมโชว์อยู่นี่เนี่ยเพียบเลย ผมสั่งไปเยอะแยะเช่นกัน ตรงนี้ยังไม่รวมในส่วนของพวกเนื้อวัวเกรดพรีเมียมอีกนะฮะ เนื้อของที่นี่นะครับจะเป็นเนื้อวัวเกรดพรีเมียมจริงๆ แต่ว่าเราไม่สามารถเลือกส่วนต่างๆของเนื้อได้นะครับ เขาจะจัดมาให้เราเป็นเซตเลย เราสามารถสั่งได้เรื่อยๆเลยครับ และสำหรับผู้ที่ไม่ทานเนื้อนะครับ ที่นี่ก็จะมีเนื้อหมูบริการด้วย ไม่ว่าจะเป็น 3 ชั้นเนื้อสไลด์เบคอน ก็สามารถสั่งทานได้ไม่อั้นเรื่อยๆ เช่นกัน เอาละพอเราได้หมูได้เนื้อมาเตรียมพร้อมครบเสร็จแล้ว เราก็จะมาปิ้งมาย่างกันนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้ก็คือ ระบบการจัดการควันครับ ที่นี่ดีมากมาดูดออกข้างเตาไปหมดเลย ไม่สามารถที่จะมาพวยพุ่งติดหน้าติดผมเราได้ซึ่งถือเป็นข้อดีที่ดีอย่างหนึ่งเลยครับผม ส่วนอาหารทะเลของที่นี่ก็ถือว่าสดใช้ได้นะครับ กุ้งที่เราเห็นเนี่ยตัวบักเอกนะฮะ แล้วก็เนื้อรสชาติหวานสดกรอบด้วย คือพร้อมครบหมดทุกอย่างเลยนะครับ ผักเผือกน้ำจิ้มที่เนี่ยก็ถือแล้วว่ารสชาติใช้ได้เลยทีเดียว ผมมีความรู้สึกว่าไม่เสียเวลาและไม่เสียเที่ยวเลยที่มานั่งรอ 2 ชั่วโมงเนี่ย มันช่าง เด็ดซะนี่กะไรนะครับ แล้วเห็นไหมครับที่ผมได้กล่าวไว้ ขณะที่เรากำลังปิ้งเนื้อปิ้งกุ้ง ปิ้งหอยเนี่ย ไม่มีควันพวยพุ่งออกมาเลย ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ชอบมากจริงๆ ส่วนโต๊ะของทางร้าน SAITAMA นะครับ ก็ใหญ่โตแหละ ผมมากัน 4 คน แต่ว่าสั่งกันแบบหน้ามืดตามัว กุ้ง ผัก อาหารทานเล่น เนื้อต่างๆ ก็เนี่ยแทบจะไม่มีที่วางกันซะเลย ทั้งๆที่บรรยากาศภายในร้านเนี่ยก็ปลอดโปร่งโล่งสบายนะ ด้านเนื้อย่างนะครับ ของผมเนี่ยกลับด้านครั้งเดียวไม่ต้องสุกมาก อยากจะบอกว่าหวาน รสชาติเด็ดจริงๆ เท่านี้ยังไม่จุใจหรอก ผมสั่งเมนูอื่นมาด้วย หมูทอดทงคัตสึมา 1 จานนะครับ รสชาติก็ใช้ได้ แล้วก็มีเมนูปลาหมึกวงทอดนะครับ แล้วก็เนื้อผัด ตรงเนี้ยรสชาติจะออกติดหวานไปนิดนึง มีเกี๊ยวซ่าด้วย ซึ่งผมชอบเป็นส่วนตัวอยู่ละ ส่วนยำแซลมอนนะครับ ตรงเนี้ยเอามาตัดเลี่ยนได้เป็นอย่างดีเลย แนะนำให้สั่งกันคนละจานได้เลยครับ เกี๊ยวซ่านะครับ กรอบนอกนุ่มใน ส่วนตัวผมสั่งไป 3 จานเคี้ยวไปเพลินๆเลยครับ ตรงนี้เนี่ยหนวดหมึกคลุกวาซาบิ รสชาติอาจจะออกเค็มนิดนึง แต่รสชาติมันจะกรึบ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 เนี่ย อร่อยเลย ส่วนกิมจิไม่สั่งไม่ได้ครับ เพราะว่าเราทานเนื้อย่างเยอะๆเนี่ย เราก็จะต้องมีผักมีกิมจิ เอามีเปรี้ยวมีหวานมาตัดเลี่ยนด้วย ส่วนเนื้อตุ๋นเนี่ยมองข้ามไม่ได้เลยนะครับ บอกเลยว่านุ่มนะครับ ข้าวตุ๋นได้นุ่มละมุนลิ้น รสชาติหวานกลมกล่อมเลยแหละ หากยังคิดว่าไม่อยู่ท้องแล้วก็นะครับ ก็จะมีในส่วนของโหมดซูชิด้วย เอามาให้เราหนักท้องกันเล่นๆเพียบเลย ตรงนี้เนี่ยผมทานไปแค่ไม่กี่คำก็เกือบจะอิ่มเลยแหละ ตัดกำลังน่าดูเลย ไก่ทอดคาราเกะนะครับ ตกแต่งมาด้วยมะนาวแล้วก็สาหร่ายน่ากินเลยทีเดียว แนะนำว่าอย่าบีบมะนาวเยอะนะครับ ผมกินไปแล้วเปรี้ยวปี๊ดเลย เท่านั้นยังไม่พอผมยังสั่งกุ้งเทมปุระแล้วก็ไข่หวานมาด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ใกล้จะอิ่มเต็มทีละ ผมเลยลองสั่งข้าวโพดผัดเนยขึ้นมา ซึ่งรสชาติก็หวานกำลังดี แล้วก็บะหมี่เย็นนะครับ และด้วยเส้นกับน้ำซุปเย็นๆนะครับผม ตรงนี้เป็นอะไรที่เข้ากันนะครับ เผลอแป๊บเดียวผมซัดไปแล้ว2จาน ส่วนเมนูสุดท้ายก็คือโมจิถั่วแดงชาเขียวครับ เป็นรสชาติที่เข้มข้นมากๆ ถึงรสชาเขียวจริงๆ อาจจะขมสำหรับบางท่านด้วยนะครับผม แต่รสชาติเนี่ยกลมกล่อมเลย บรรยากาศของทางร้านนะครับผมจะแบ่งโซนแบ่งที่นั่งไว้เนี่ยค่อนข้างจะห่างกัน นั่งสะดวกสบาย แต่ว่าผมถ่ายมาได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเวลาค่อนข้างที่จะจำกัด ด้านหน้าร้านเนี่ย ผมเห็นแมวดำประมาณตัว2ตัวนะครับ เฝ้าอยู่แถวนี้ด้วย ผมมีขนมเลยแบ่งให้เขากินสักนิดหนึ่ง อาจจะเป็นแมวจรแถวนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครไปใครมาแถวนี้มีอาหารก็แบ่งปันให้น้องหน่อยนะครับ และนี่คือแผนที่ร้าน SAITAMA YAKINIKU นะครับ จะตั้งอยู่บนชั้น2ของสตาร์อเวนิว จำง่ายๆก็ตรงสถานีขนส่งอาเขตแยกศาลเด็กนี่แหละครับ หาง่ายครับผม ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะมาลองทานเนื้อเกรดพรีเมียมเนี่ย ยังไงอย่าลืมมาลองชิมนะครับ ร้าน SAITAMA YAKINIKU ครับ แล้วพบกันใหม่กับอาสาพาตะลุยพากินพาเที่ยวในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ